เฮ้ยอีกแล้ว เท่ไหม นี่คือเจ้า บี อาร์ แซด หรือแปดหกก็ได้นะทุกคนโหไปแต่งเป็นดิฟมาเนาะ นี่น้องหมามีน้องหมาด้วย มีน้องหมาเนี่ยน่ารัก นี่ทุกคนน้องหมาน้องหมา นี่นะฮะก็นี่คือเจ้า จี ที แปดหกนะฮะ มาแค่รีวิวรถนะครั้งนี้มารีวิวรถเฉยๆ เจ้า จี ที แปดหกนะแต่งเป็น Rocket Bunny หรือ Pandem ก็ได้นะเขาจะแต่งคล้ายๆกัน ตอนนี้ บี อาร์ แซด แต่งน่าจะแต่งเป็น น่าจะ Pandem หรือไม่ก็ บี อาร์ แซด ได้เหมือนกันนะฮะ Pandem ไม่ก็ Rocket Bunny ได้เหมือนกัน คือได้ทั้งคู่อ่ะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด Hoonigan นะถอดไฟหน้าไฟหลัง เสริมความหล่อด้วยท่อไทเทนะทุกคน ท่อไทเทควบเลยสองข้อท่อเลยนะ เฮ้ยสองท่อสองท่อใหญ่ๆแล้วก็โชว์เครื่องเลยนะ ท้าทายอำนาจของคุณตำรวจนะทุกคนก็แบบเออนะ อืมโอเคหันได้แล้ว คลิปแรกที่ผมลงไปก็นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ใช่ นี่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกผมก็ไม่ได้แต่งรถแนวเดิมนะผมเปลี่ยนสี รถไปเยอะเลย นี่เขียนเลย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด Spider เลื่อนเท่าไหร่เปิดประทุนได้อ่าเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่ง ไปที่ roof นี่มันจะมีอันนี้ และนี่คือ ไม่มีไม่ต้องมีอะไรเลย แต่นี่คือมีนิดนึง นี่จริงๆเขาควรเก็บไว้อย่างนี้ เอานี้ดีกว่า มันจะได้แบบไม่ต้องดูเหมือนถอดไงทุกคนถ้าดูถ้ามันถอดแล้วมันก็จะดูไม่สวยเลยด้วย ถอดไฟหน้าถอดไฟหลังนะเพื่อก็ไม่ลดน้ำหนักหรอกน้ำหนักก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดนะฮะ <laughs> นี่น้ำนี่คือซีวิกนะซีวิกที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ซีวิกหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นซีวิกแหละรูปทรงคล้ายๆกันอยู่ นี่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 เครื่อง J ทุกคนผมวางเครื่อง J เลยก็คือเครื่องเจ้าซูป้านะฮะเครื่อง J นะเครื่อง J นี่ผมวางเครื่อง J เลยนะ นี่ ดู ดูวิธีการใส่ท่อท่อโคตรใหญ่เลย ดูชุดดูชุดแต่งทุกคนชุดแต่งมันจะดูแบบว่าอะไรนะมีมัน มันจะเหมือนมันจะยื่นยื่นนิดนึงเพราะว่าเนี่ยเท่นะ อันนี้หนึ่งแปดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โชว์ถอดไฟหน้าถอดไฟหลังเปิดถอดฝากระโปรงทิ้งเลยนะฮะ ไม่ต้องใส่นะใส่แล้วไม่เท่ อาจจะปวดหัวนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ อาจจะรีวิวสั้นๆนะคลิปอาจจะไม่ยาวมาก นี่ เอ อี แปดหกดอน เอ อี แปดหกนี่ อันนี้คือผมลงทุนแต่งมาเลยนะ เฮ้เฮ้นี่ เอ อี แปดหกดอน สายเตี้ยนะมันสายใครใครติดตาม Initial D ก็จะรู้นะนี่คือ เอ อี แปดหกนะ ผมไปผมไปแปลงแปลงมันแล้วนะผมเอาไป อืมถอดไฟหน้าถอดไฟหลัง โชว์เครื่องนะต้องเป็นเครื่องเจรันแรงม้าจะเยอะประมาณเนี่ยเห็นไหมผมใช้แรงม้าประมาณเจ็ดร้อยเนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นได้ทั้ง บี อาร์ แซด แล้วก็แปดหกนะฮะเป็นได้ทั้งคู่นะเป็น ใส่ชุดแต่งอะไรก็ได้ตามใจชอบนะฮะ นี่เป็น บี อาร์ แซด ไม่น่าจะเป็น Rocket Bunny นะ ก็เท่อยู่ อ่ะด้านหลังด้านหลัง นี่เป็นท่อเดียวแต่จะมีรูหนึ่งไว้ใส่มันจริงๆเป็นรถของนี้มันเป็นสองท่อ เดี๋ยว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  อันนี้นะฮะคือ อาจจะเป็นแปดหกนะฮะแปดหกแปดหกสองท่อไงมัน สองท่อสองท่อ ผมใส่เป็น Dark Tail ไปนะนี่คือรถ drift สากลนะรถ drift สากล ไอ้สองไอ้สองคันด้านหลังไอ้สามคันด้านหลังนี่คือ Formula Drift ของผมเองนะผมแต่ง Formula Drift ดื้อ <laughs> ผมแต่งผมแต่ง Formula Drift อืมดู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 นี่นี่เห็นไหมไกลละไกลเต็มละ แป๊บแป๊บแป๊บเอออย่างนี้ดิ อันนี้อะไรอันนี้น่าจะเป็น บี อาร์ แซด นะฮะ ไม่รู้ว่า มันเป็นได้ทั้งสองคันเดิน เนี่ยโคตรโหด มาโอเคถึงรอบสุดท้ายละคราวนี้เปิดเพลงแป๊บแป๊บ เพลงมา เลมิ